โอเค ระหว่างที่รอ หกศูนย์หก นะครับ รถสินค้าปูนก็มีเรื่องจะพูดคุยกันนะครับ ก็เพิ่งมาอัดคลิปเนาะ นะครับ จะได้พูดในในคลิปนี้ไปเลยนะครับ ก็ ก่อนอื่นเลยนะครับ ขบวนรถธรรมดา สองแปดสาม กับ สองแปดสี่ กรุงเทพบ้านภูตาหลวงกรุงเทพก็ขยายเส้นทางนะครับ ผมจะพูดไว้นิดนึงก่อนที่รถจะมานะครับ ก็ขยายจากบ้านภูตาหลวงไปที่จุดเสม็ดแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็คือเปิดไปอีกประมาณ สามถึงสี่ สถานีนะครับ จากบ้านภูตาหลวงไปที่สถานีจุดเสม็ดนะครับ ก็สามารถต่อรถสองแถวไป หาดนางรำได้นะครับ อยู่ที่จังหวัดชลบุรีนั่นแหละนะครับ แล้วก็ตู้รถไฟไทยทำเนี่ย ตอนนี้จอดอยู่ที่กรุงเทพหัวลำโพงนะครับ ตอนแรกเนี่ยไปพ่วงอยู่กับ สองแปดสี่ นะครับ จุดเสม็ดกรุงเทพหัวลำโพง เพราะว่าเราจะพูดว่าบ้านภูตาหลวงกรุงเทพก็ไม่ได้นะครับ ต้องพูดว่าจุดเสม็ดกรุงเทพหัวลำโพงอ่ะ แล้วก็เรื่องที่สองนะครับดราม่าการรับห่วง ซึ่งอยากจะบอกว่าบางสถานีอ่ะ มันไม่มีเสาอย่างเงี้ยนะครับอ่ะเปรียบเสมือนนะ ตรงนั้นเป็นที่คล้องห่วงนะครับ ก็คืออาจจะมีอยู่สองเสานะครับนะ ที่คล้องห่วงกับที่รับห่วงนะครับอ่ะรับห่วงตรงนี้เสร็จปุ๊บก็ไปรับอีกห่วงหนึ่งอะไรอย่างนี้ นะครับ เดี๋ยวพูดต่อนะ มาต่อที่หกศูนย์หกก่อน C ซี เอส อาร์ เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ด ก็พูดต่อนะครับ ห่วงเนี่ยมันดราม่าเพราะว่าช่องพี่ที่ชื่อว่าสุรภาพพระพาสวรรค์เนี่ยตอนแรกเขาอยู่ภาคอีสานนะครับ และตอนนี้เขาไปประจำการอยู่ที่ภาคใต้นะครับ แล้วเขาไปใส่น้ำตกเนาะนะครับ ซึ่งมันไม่ควรจะเป็นดราม่าด้วยซ้ำอ่ะคือเขาโยนห่วงและเขาผิดอะไรก่อนนะ นะครับ คือโยนห่วงอ่ะมันไม่ผิดหรอกท่านผู้ชม โยนห่วงลงจากพื้นมันก็ไม่ผิด แต่แม่กระทั่งเป็นดราม่าได้ ซึ่งอยากจะบอกว่ามันไม่สมควรเกิดขึ้นด้วยซ้ำเพราะว่ารถเพราะว่าผมเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วไอ้เรื่องโยนห่วงเนี่ยนะครับ ผมเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วว่าอ่ะอ่ะสมมุติว่าตรงนั้นน่ะอ่ะ ที่ผู้ช่วยนายสถานียืนอยู่ตรงนั้นน่ะ เห็นไหม น่ะ เห็นปะ มันอยู่ไกลนะท่านผู้ชมเห็นไหมรับห่วงเสร็จปั๊บโยนตรงนั้นได้ไม่เห็นเป็นไรเลยท่านผู้ชม มันก็เป็นเรื่องปกติ นะครับ เพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยนะครับ ที่มันจะเป็นเรื่องดราม่า อันสมความจริงแล้วมันไม่ควรจะดราม่าด้วยซ้ำ นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าพวกมึงจะไปอะไรกับพวกพี่เขานักเอ้ยกับพี่เขานักหนา เขาเป็นแค่คนขับรถไฟคนหนึ่งที่เขาอยากทำงาน ไอ้เหี้ยเขาแค่ทำช่อง YouTube รถไฟ เพื่อเป็นการถ่ายคลิปโปรโมทรถไฟนู่นนี่นั่น เอออะรับห่วงฉบับเร็วฉบับช้า แล้วมึงจะไปดราม่าเขาเพื่อ อย่างนี้เขาเรียกว่าไอ้พวกโลกสวยนะครับอ่ะสมมุติว่าพอขอรอรับห่วงตรงนั้นนะครับตรงป้ายชุมแสงตรงนั้นเนาะแล้วทีเนี้ยเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเนาะเขาก็เลยโยนลงมาตรงนั้นซึ่งถามว่าณตอนนั้นน่ะ ผู้ช่วยในสถานีสามารถไปรับห่วงได้ไหมได้อะสมมติว่ายืนอยู่เฉยๆนะครับ ยืนอยู่เฉยๆอะแล้วให้เขารับห่วงก่อนและเขาคืนได้ไหมได้ นะครับ เพราะฉะนั้น นะครับ พี่สุรภาพพระพาสวรรค์เนี่ยเขาก็เป็นคนแบบนี้แหละ นะครับเวลาที่เขารับห่วงมันก็ไม่แปลกหรอกที่เขาจะโยนลงพื้นตรงนี้ท่านผู้ชมอ่ะอย่างสมมติว่าเราเข้าล้างสองอ่ะผู้ช่วยในสถานีเข้าไปในห้อง ถามว่าพ่อขอรอ สามารถโยนห่วงตรงนี้ได้ไหมล่ะได้ มันไม่มีเสาอะท่านผู้ชมโอเคถ้ามีเสาอะเสาตรงนั้นหนึ่งที่สองที่อย่างเงี้ยนะครับอ่ะเสาตรงนั้นของห่วงตรงนี้รับห่วงเดี๋ยวมีโอกาสนะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมดูนะครับไปดูแถวเชียงรากไม่ก็นครสวรรค์นี่แหละน่าจะมีนะครับนึกว่าสถานีบ้านตาคีผมเห็นมีอยู่เดี๋ยวผมจะไปพูดให้ฟังเปรียบเทียบให้ชัดเลยว่าการรับห่วงแบบไม่มีเสานะครับหรือว่าแบบมีเสา อันไหนเนี่ยมันจะดูดีกว่ากัน นะครับอ่ะรอติดตามได้นะครับ ก็วันนี้ก็มีเรื่องพูดคุยแต่มีเท่านี้ นะครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า